วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วน กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า และมีเมฆบางส่วน รวมถึงมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ